ข้างในนี้เนี่ย เป็น องค์เจ้าพ่อที่นายบรรหารอายุ 17 มากราบไหว้ถ้าเข้ากรุงเทพแล้วเนี่ยได้ดิบได้ดีนะจะกลับมาพัฒนาศาลเจ้าพ่อมา พัฒนาองค์เจ้าพ่อ แล้วก็ ตอนนี้ท่านก็มาทำ
เมืองคุณแผนทั่วทั้งแดนกระชอน
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่า
วัดป่าเลไลค่ะ
ค่ะ
เป็นวัด โด่งดังของในเขตจังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ
มาสุพรรณต้องมาไหว้หลวงพ่อโตวัดป่าเลไล
อ๋อ
ตอนที่ ผมอยู่ในท้องตอนนั้น นายบรรหารยังไม่มีลูกชาย
ค่ะ
หนึ่งในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นายบรรหารมาขอก็เนี่ยแหละมาขอหลวงพ่อโตหลวงพ่อ ว่าขอลูกชายนะฉะนั้นก็ผมก็จะมาไหว้อยู่เรื่อยๆนะไหว้หลวงพ่อโตเป็นรูปหลวงพ่อโต
แล้วก็ได้ลูกชายจริงๆ
แล้วก็ออกมาเป็นวราวุธคนนี้แหละครับ
<laughs> แล้วต้องแก้บนปะคะมาบนหรือเปล่าคะ
ตอนนั้นนายไม่แน่ใจจำไม่ได้ว่านายบรรหารบนเอาไว้หรือเปล่าแต่ว่า หลังๆเนี่ยเวลาก่อนแข่ง ผมก็มาไหว้เหมือนกันนักฟุตบอลสุพรรณทุกคนจะมาไหว้ นะครับ
อ๋อ
แล้วก็สงสารท่านเหลือเกินเพราะว่าทุกทีมก็มาไหว้ท่านหมดเลย
ค่ะ <laughs>
นะฉะนั้นเนี่ย ก็ทั้งเจ้าบ้านก็ไหว้ทีมเยือนก็ไหว้เลยไม่รู้ว่าท่านจะทำยังไงดี
ท่านจะช่วยทีมไหนดี
ใช่ใช่
ช่วยทีมเราสิคะ
ก็ทุกทีมขอหมดเลยนะ ปิดทองหน้าพระค่ะปิดทองหลังพระคนแต่ที่นี่ปิดทองหลังพระคนก็เห็นเพราะคนเห็นเยอะเลย
<laughs>
ผมแปะที่เท้าทีมฟุตบอลผมจะได้เตะเก่งๆ
มือด้วยไหมคะโกจะได้รับเหนียว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันแฮนด์บอล
<laughs>
แล้วผมก็จะแปะที่ช้าง
ค่ะ
เพราะทีมผมคือช้างศึกยุทธหัตถีเป็นช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวรเจ้าพระยาชัยยานุภาพ
เพราะช้างเป็นสัญลักษณ์
ช้างตัวนี้เป็นช้างกษัตริย์นะคะที่อยู่ใน
ค่ะ
เสื้อเราเนี่ย แล้วเราก็จะ แปะที่ลิงมันจะได้วิ่งเร็วเหมือนลิง
ตรงนี้ข้างนอกจะเป็นพวกจิตรกรรมใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ข้างด้านถัดออกไปก็จะเป็นที่ขายของ โอท็อปบ้างขายอะไรบ้างสำหรับนักท่องเที่ยววันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะมาก
อ๋อ ค่ะ ช่วงนี้ปิดเทอมจริงๆคุณท็อปปิดมาก่อนหน้านี้แล้วแหละ
ครับ อุ้ยผมปิดมาตั้งแต่ปี โอ้ตั้งแต่ 6-7 ปีที่แล้ว ตั้งแต่ตอนที่ยุบพรรคชาติไทยตอนนั้นครับ
ค่ะ ใช่ เป็นไงคะดีไหมคะ
โอ้โหสบาย
<laughs>
นะตอนนั้นต้องขอบคุณศาลรัฐธรรมนูญถ้าไม่ได้ยุบพรรคก็คงไม่ได้มาทำฟุตบอล
ค้นพบตัวเอง
ค้นพบเลยว่าสิ่งที่ชอบทำนี่มันคืออะไร
พูดเหมือนอยากให้ปิดเทอมนานๆ
โอ้ปิดไปเลยไม่เดือดร้อนนะ
<laughs> ค่ะ
ว่าประเทศชาติไม่ใช่ของใครคนเดียวฉะนั้นอยากจะทำอะไรทำไปก่อนได้เลยเราไม่ว่ากันนะ
ค่ะ อืมค่ะแล้ววางอนาคตตัวเองทางการเมืองไว้ยังไงบ้างหลังจากนี้ถ้าสมมติทุกอย่างกลับเข้าสู่กระบวนการแล้ว
ก็ถ้าถึงเวลาจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่นะครับ ก็คาดว่าตัวเองก็คงหนีไม่พ้นต้องเข้ากลับมาทำงานการเมืองใหม่
ค่ะ
ถ้าหากมีโอกาสกลับเข้าไปทำงานใหม่ อยากไหม ไม่อยาก แต่เข้าไปทำได้ไหม ต้องเรียกว่า ผมไม่กลัวใคร
พูดถึงคุณพ่อในมุมมองจาก
ครับ
คุณท็อป สักประโยคนึง
เจ้าระเบียบ แล้วก็เป็นคนที่คิดอะไร หลายช็อตเหลือเกิน นะครับหลายช็อตจนที่บางครั้งผมเอง ก็คิดไม่ถึงเราคิด ถ้าอย่างเหมือนเล่นหมากรุกเนี่ยท่านจะคิดไป3ตา4ตาแล้วเรายังคิดได้แค่ตา2ตาเท่านั้นเองถ้าจะสรุปนายบรรหารให้อยู่ในประโยคเดียวเนี่ย คือว่านายบรรหารคือห้องสมุดที่ ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แต่ว่า ไม่มีบรรณารักษ์ ถ้าหากมีโอกาสกลับเข้าไปทำงานใหม่ ต้องเรียกว่า ผมไม่กลัวใคร